สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ NR Bike จะพาทุกท่านมาดูรถที่เราได้เก็บงานเรียบร้อยอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ เป็นคันที่สวยมากๆ แล้วก็อยากจะนำเสนอทุกท่านมากๆเลยนะครับ เป็นจักรยานพับได้นะครับ ยี่ห้อนะครับ Asterisk นะครับ ซึ่ง ก็เป็นจักรยานญี่ปุ่นนะครับ พับได้ก็ทรงสวยงามเลยนะครับ เป็นทรงคลาสสิกนะครับ ผมก็ ดูได้นะครับจากภาพที่ เห็นในจอตอนนี้นะครับ ผมก็เป็นทรงที่ถือว่าขายดีมากๆนะครับ แล้วก็ มาทีไรนี่มักจะอยู่ในสต็อกได้ไม่นานนะครับผมคันนี้ก็ทำการเก็บงานแล้วนะครับ สวยงามนะครับผมก็ดูดีเหมือนใหม่เลยนะครับผมก็เป็นสีขาวครีมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพรอบๆคันกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจในรถคันนี้บ้างนะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูภาพรอบคันกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็น มุมใกล้ๆนะครับผมรถคันนี้เกียร์ 6 สปีดนะครับ มีไฟหน้าออโต้เป็น LED อีกเช่นเคยนะครับ ก็ไฟ LED สวยงามนะครับผมส่องสว่างได้ดีมากๆนะครับผมก็ ในส่วนของยางนะครับ ยางก็ยังโอ้โห ดอกเยอะดูดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ยังนุ่มนะครับ ยังยืดหยุ่นได้ดีนะครับผม ก็ใช้ยาวๆนะครับ เรียกว่าสบายใจได้นะครับผมยังใช้ได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับ ดูสภาพรอบๆนะครับตะเกียบนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ริ้วรอยน้อยมากนะครับผมก็ใครซื้อรถมือสองญี่ปุ่น ปกติแล้วเรื่องของริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่า 1ผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับเวลาขนส่งมาจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นจักรยานที่เขาครบ 5 ปีแล้วโละเนาะ แน่นอนนะครับว่าคงไม่ได้แพ็คทีละคันส่งกลับมาเมืองไทยแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็จะวางซ้อนทับกันมานะครับ แต่คันนี้ริ้วรอยไม่เยอะนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือผมได้ทำการเก็บให้ด้วยนะครับผม ก็บอกก่อนนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เก็บให้ทุกสีเนาะแต่ว่าสีไหนที่ดูแล้วนะครับ เราเก็บง่ายนะครับ เราก็จะทำให้เลยนะครับผม อันนี้ก็ดูสวยงามมากๆนะครับ ลงตัวมากๆ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าการใช้งานอุปกรณ์นะครับ แต่ละ ชิ้นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไฟหน้าแล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับว่า มีอะไรมาให้บ้างเนาะ ก็มือบิดเกียร์อยู่ฝั่งขวานะครับ พร้อมหน้าจอเกียร์ก็ยังใสๆอยู่เลยนะครับผม ยังไม่เหลืองไม่แตกไม่ขุ่นนะครับ มีกระดิ่งมาให้พร้อมกระดิ่งแท้นะครับ กระดิ่งแท้ญี่ปุ่น นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ปรับความสูงต่ำของแฮนด์นะครับ หรือเวลาเราจะพับใส่รถนะครับ เราก็หมุนตัวนี้นะครับ แล้วก็ยกแฮนด์ออก แล้วก็พับตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รถไปได้ทุกที่เลยนะครับผม ใครมีรถเก๋งไม่มีรถกระบะเนาะ ก็สามารถที่จะเอาจักรยานพับได้ของเราเนี่ยไปด้วยได้เลยนะครับ ครับคราวนี้นะครับเรามาดูเกียร์กันบ้างนะครับ ว่าใช้ได้จริงไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเกียร์รถเราเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ ถ้าท่านใดจองเดี๋ยวผมก็จะปรับจูนเกียร์ให้ลงตัวขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าเราทำหลายคันเนาะบางทีก็อาจจะเร่งๆนะครับ ให้ เรามีรถที่จะลงโพสต์ขายให้ทันเวลานะครับ แต่ปกติแล้วก่อนจะขายเราก็จะเช็ค รถให้ดีทุกคันนะครับผมเกียร์อะไรต่างๆ ก็จะเซตให้ลงตัวนะครับผม เดี๋ยวอย่างคันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มความลื่นนะครับ ความ smooth ในการเปลี่ยนเกียร์ให้มากขึ้นนะครับผม เอาละนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมเอาละเดี๋ยวเรามาดู ไฟหน้ากันบ้างนะครับ ว่าใช้ได้ไหมติดจริงไหมนะครับ ไฟหน้า LED ของเรานะครับผม ปุ๊บเห็นไหมครับ สว่างมากๆนะครับ เป็นออโต้นะครับ ตั้งให้สว่างเฉพาะ ตอนกลางคืนหรือตอนมืดก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ จบการนำเสนอนะครับ ในส่วนของจักรยานญี่ปุ่น Asterisk นะครับ เป็นจักรยานพับได้ในวันนี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ 0963825246 นะครับ ก็สามารถที่จะ add ไลน์ผ่านการเมมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับ NR Bike นะครับ ก็ facebook.com/nrbike072 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ